สวัสดีค่ะ พบกับศน.สาวิตรีจุ้ยทองนะคะ ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษจากสธจ.สมุทรปราการค่ะ สนทนาภาษาวิจัยง่ายๆ สบายๆ สไตล์ศน.เจี๊ยบนั่นเองนะคะ ก็สำหรับ อี พี นี้ค่ะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเหมือนเช่นเดิมนะคะ ที่ได้เข้ามาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันค่ะคุณครู ศน.ก็จะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อจุดประกาย แนวคิดแนวทางให้คุณครูสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการออกแบบการวิจัยในชั้นเรียน เพื่อที่จะพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนนั่นเองนะคะ แล้วก็จาก อี พี ที่ผ่านมาค่ะ จะทำให้คุณครูได้พบว่าการวิจัยในชั้นเรียนค่ะ มีอยู่แล้วนะคะ ซึ่งคุณครูได้ทำอยู่แล้ว เสมือนได้ทำอยู่แล้วนั่นเองค่ะเพราะว่าคุณครูจะต้องแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียนอยู่เสมอนะคะ ทีนี้ค่ะ เราจะมีกระบวนการอย่างเป็นระบบมากยิ่งขึ้น เพื่อออกแบบวางแผนการทำงานของเรา ที่จะนำไปสู่การช่วยเหลือผู้เรียนให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น มีการพัฒนาสื่อนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ เพื่อมาช่วยเสริมเติมเต็ม เพิ่มประสิทธิภาพให้กับการจัดการเรียนรู้ของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ อี พี ที่ผ่านมาค่ะเราได้แลกเปลี่ยนไปในประเด็นของการเขียนโครงร่างงานวิจัยในชั้นเรียนค่ะ ซึ่งโครงร่างก็จะได้นำให้คุณครูได้เห็นว่า เป็นการออกแบบวางแผนภาพรวมในการจะดำเนินการวิจัยของคุณครูนั่นเองค่ะ เพื่อที่เราจะได้ดำเนินการได้อย่างสำเร็จลุล่วงด้วยดี องค์ประกอบหลักๆที่สำคัญนะคะ ก็จะมี เก้า หัวข้อย่อยๆ ดัง อี พี ที่ผ่านมานั่นเองค่ะ สำหรับ อี พี นี้ค่ะคุณครู ศน.ก็จะเสริมในส่วนของการออกแบบการวิจัยค่ะ ซึ่งการออกแบบการวิจัยนี้แหละค่ะคุณครู จะเป็นหัวใจสำคัญนะคะ เป็นการเตรียมเหมือนเป็นการวางแผนงานของเราค่ะ ก่อนที่เราจะดำเนินการวิจัยเพื่อให้มีความชัดเจน แล้วก็พอทำวิจัยค่ะ ก็จะราบรื่นด้วยดีนั่นเองนะคะ และผลลัพธ์ที่ได้ก็จะมีความน่าเชื่อถือนั่นเองนะคะ สำหรับการออกแบบการวิจัยหรือว่า Research Design ค่ะคุณครู ในการเตรียมแผนงานก่อนที่ครูจะดำเนินการวิจัยนั้นนะคะคุณครู ก็เพื่อเป็นแนวทางให้คุณครูในการปฏิบัติงานนั่นเองนะคะ โดยได้วิเคราะห์สิ่งต่าง ที่เป็นองค์ประกอบสำคัญ ที่เราจะนำมาใช้ในการวิจัยนั่นเอง เพื่อที่จะตอบปัญหาของการวิจัยที่เราได้ตั้งไว้ตั้งแต่แรกนะคะ ก็นับว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญค่ะ ที่จะสามารถสร้างความน่าเชื่อถือให้กับผลการวิจัยของคุณครูได้นั่นเอง เพราะว่าการออกแบบการวิจัยนี้ค่ะคุณครูก็จะทำให้เราได้เห็นความเชื่อมโยงกัน ระหว่างกิจกรรมต่างๆ ของการที่คุณครูจะดำเนินการวิจัยนั่นเอง แล้วก็จะร้อยเรียงเชื่อมโยงเข้ากับแนวคิดทฤษฎี ที่เราได้นำมาใช้ในการวิจัยค่ะ มีการเชื่อมโยงระหว่างตัวแปรที่เราศึกษา ในที่นำไปสู่กรอบแนวคิดของการวิจัยนะคะ รวมไปถึงวิธีการที่เราจะวัดและประเมินผล เก็บรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งก็ต้องมีความสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการวิจัยนั่นเองนะคะ ซึ่งก็เป็นการวางแผนโครงสร้างการทำงานของเราค่ะ เป็นแนวทางในการดำเนินการวิจัย เพื่อตอบวัตถุประสงค์ของการวิจัยได้อย่างถูกต้องแม่นยำนั่นเองค่ะ แล้วก็จะส่งผลให้ผลการวิจัยของคุณครูมีความน่าเชื่อถือนะคะ ก็สำหรับในส่วนการออกแบบการวิจัยนี้ค่ะคุณครู วัตถุประสงค์ก็หลักๆเลยค่ะคุณครู เพื่อให้การดำเนินการวิจัยราบรื่น เป็นไปตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่กำหนดไว้ แล้วก็เพื่อให้การค้นคว้าหาคำตอบของเราค่ะ มีความแม่นยำและมีทิศทางที่ถูกต้องตามวัตถุประสงค์การวิจัยนั่นเอง และ สาม ค่ะ เพื่อค้นหาคำตอบที่ถูกต้อง มีความเที่ยงตรง เป็นปรนัย และประหยัดทรัพยากรให้กับงานวิจัยของเรานะคะ ทั้งนี้ค่ะ ก็จะมีในส่วนอื่นๆที่เพิ่มเติมคือเราจะ ทำให้ เป็นการกำหนดกระบวนการวิจัยอย่างมีขั้นตอนมีประสิทธิภาพ มีการกำหนดกลุ่มเป้าหมายของเราได้อย่างชัดเจน การออกแบบเครื่องมือการวิจัยสำหรับนำไปใช้เก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ แล้วก็ สิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะคุณครูก็จะช่วยป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น ระหว่างการดำเนินการวิจัยนั่นเองค่ะ การออกแบบการวิจัยค่ะ ก็สามารถที่จะทำให้การกำหนดขอบเขตของการออกแบบการวิจัย เพื่อให้การวิจัยเป็นไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อมุ่งไปสู่เป้าหมายของการวิจัยค่ะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น สาม ประการหลักด้วยกันนะคะ ประการแรกค่ะคุณครู เราจะออกแบบการสุ่มกลุ่มตัวอย่าง หรือว่าเรียกว่า sampling design นะคะ ซึ่งในที่นี้ค่ะคุณครู เนื่องจากว่างานวิจัยในชั้นเรียนของเราค่ะ เราจะต้องการช่วยเหลือหรือพัฒนาผู้เรียน ในชั้นที่เราสอนเด็กที่เกิดปัญหา หรือเด็กที่เราตั้งใจจะพัฒนาต่อยอด ดังนั้นค่ะ ในกระบวนการสุ่มกลุ่มตัวอย่าง ในหัวข้อนี้ค่ะ เราจึงไม่จำเป็นต้องสุ่มกลุ่มตัวอย่าง เพราะเราใช้กลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการพัฒนาได้เลยนะคะ ซึ่งเป็นผู้เรียนของคุณครูนั่นเองค่ะอ่าค่ะ ในส่วนที่สองนะคะคุณครู ส่วนที่สอง พอเรากำหนดกลุ่มตัวอย่างแล้วนะคะ ก็จะนำให้ครูมาสู่การออกแบบการวัดตัวแปรค่ะ Measurement Design ซึ่งการออกแบบการวัดตัวแปรนี้ค่ะคุณครู เมื่อเราได้ทบทวนวรรณกรรมเอกสารที่เกี่ยวข้อง และเราได้กำหนดตัวแปรแล้วว่า ตัวแปรใดเป็นตัวแปรอิสระหรือตัวแปรต้น ตัวแปรใดเป็นตัวแปรตาม ซึ่งเราก็จะต้องทำการวัดค่าตัวแปรค่ะ ว่าตัวแปรในแต่ละตัวนี้ค่ะที่เราศึกษามีค่าเป็นอย่างไร เราก็จะมีการกำหนดวิธีการวัดค่า แล้วก็จะสร้างพัฒนาเครื่องมือ เพื่อนำมาใช้วัดค่าตัวแปรนั่นเองนะคะ โดยกระบวนการออกแบบการวัดตัวแปรค่ะคุณครู ก็เริ่มตั้งแต่เรากำหนดวัตถุประสงค์ของการวัดค่าตัวแปรค่ะ และเราก็กำหนดโครงสร้างคำนิยามของตัวแปรแต่ละตัวที่เราต้องการวัดให้ชัดเจนค่ะ จากนั้นค่ะ เรากำหนดระดับการวัดของข้อมูล เพื่อที่จะไปสร้างและพัฒนาเครื่องมือที่ใช้วัดตัวแปรนะคะ จากนั้นค่ะคุณครู เราจะมีการตรวจสอบคุณภาพของเครื่องมือทุกครั้งค่ะ เป็นหัวใจสำคัญเลยค่ะ งานวิจัยจะมีความน่าเชื่อถือได้ ก็ต่อเมื่อการวัดมีความเที่ยงตรง มีความน่าเชื่อถือ มีความถูกต้อง เพราะฉะนั้นค่ะ คุณภาพจำเป็นจะต้องมีเครื่องมือวัด แล้วก็เพราะฉะนั้นค่ะ คุณภาพของเครื่องมือค่ะ เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะคะ ต้องมีการตรวจสอบคุณภาพเบื้องต้นทุกครั้งค่ะ จากนั้นนำไปสู่การกำหนดวิธีการขั้นตอน หรือการเก็บรวบรวมรวบรวมข้อมูลให้ชัดเจนค่ะ แล้วก็กำหนดรูปแบบวิธีวัดตัวแปรนะคะค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะคุณครูในส่วนที่สองนี้การออกแบบเครื่องมือนะคะ เก็บรวบรวมข้อมูลค่ะ ก็จะเป็นขั้นตอนที่ทำให้ครูได้ข้อมูลที่เราวัดค่าตัวแปรนั่นเองค่ะ จากนั้นก็นำมาสู่ขั้นที่สามค่ะ การออกแบบวิเคราะห์ข้อมูล Analysis Design เราจะวิเคราะห์ข้อมูลที่เราเก็บรวบรวมได้ในขั้นตอนเมื่อสักครู่อย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ คุณครูจะต้องออกแบบได้ว่างานวิจัยที่เรากำลังดำเนินอยู่อะค่ะ มีการวิเคราะห์ข้อมูลอย่างไร เพื่อให้สอดคล้องตอบสนองกับวัตถุประสงค์ของการวิจัย แล้วก็เราจะใช้สถิติใดเพื่อมาวิเคราะห์ข้อมูลนั่นเองนะคะ ทั้งนี้ค่ะก็จะเป็นการ ได้คำตอบหรือตอบปัญหาการวิจัยตามจุดมุ่งหมายของการวิจัยได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ ในส่วนการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะคุณครู เราจำเป็นจะต้องเลือกใช้สถิติ สถิติค่ะ ประเภทแรก สถิติเชิงบรรยาย หรือว่า descriptive statistics นะคะ โดยเป็นการเลือกใช้สถิติในการวิเคราะห์ข้อมูลที่เหมาะสมกับระดับข้อมูล และสอดคล้องกับจุดมุ่งหมายของการวิจัย เพื่อให้ได้ผลการวิจัยในลักษณะการบรรยายค่ะ บรรยายลักษณะต่างๆที่เราศึกษาได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะคะ หรือกล่าวได้ว่าผลการวิจัยค่ะ จะมีความเที่ยงตรงภายในค่ะ สถิติในส่วนที่สองค่ะคุณครู เป็นการเลือกใช้สถิติเชิงอ้างอิงค่ะ Inferential Statistics ซึ่งเป็นสถิติที่เราใช้วิเคราะห์ข้อมูลให้ สอดคล้องกับจุดมุ่งหมายของการวิจัยนะคะ ซึ่งลักษณะสถิติตัวนี้ค่ะ เป็นการอ้างอิงผลที่เราได้ จากการศึกษาจากกลุ่มตัวอย่าง เพื่อจะอ้างอิงไปยังประชากร ว่าถ้าเราศึกษากับประชากร ก็ได้ผลแบบเดียวกันนั่นเองค่ะ อันนี้เรียกว่าการอ้างอิง ซึ่งการอ้างอิงสรุปผลการวิจัยลักษณะนี้นะคะ เรากล่าวได้ว่าผลวิจัยค่ะ ก็มีความเที่ยงตรงภายนอกนั่นเองนะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะคุณครู จุดมุ่งหมายของการออกแบบการวิจัยของเราค่ะ เพื่อให้การวิจัยสามารถดำเนินการไปอย่างราบรื่น เรามีระบบมีแผนในการแสวงหาข้อมูลสารสนเทศอย่างเป็นระบบเป็นขั้นตอน และสามารถที่จะตอบปัญหาในการวิจัยได้อย่างถูกต้อง มีความชัดเจน เที่ยงตรง น่าเชื่อถือ และมีประสิทธิภาพนั่นเองนะคะ ก็นับว่าเป็น ส่วนที่มีความสำคัญอย่างยิ่งอีกส่วนหนึ่งนะคะ ในการออกแบบการวิจัย ก็นับว่าเป็น แนวทางที่มาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคุณครูนะคะ เพื่อให้ครูสามารถที่จะออกแบบการวิจัยในชั้นเรียน เพื่อที่จะช่วยเหลือพัฒนาผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอบคุณคุณครูทุกท่านเช่นเคยที่เข้ามาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ และหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณครูสามารถนำไปปรับหรือว่าประยุกต์ใช้นั่นเองค่ะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ